นี่ครับดูไกลๆนี่นะฮะนี่คือดินสไลด์นะครับคุณผู้ชมครับ เห็นไกลๆเนี่ยอาจจะแบบ
ค่ะ
แต่ใกล้ๆแล้วเนี่ยชาวบ้านบอกว่าโอ้โหหินเนี่ยมันลูกใหญ่ๆครับมันมาเกือบแบบถึงบ้านเลย
ค่ะ
เป็นภาพดินสไลด์ตามแนวเขาในเขตตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมากว่า 20 จุดนะครับ ซึ่งจุดที่ดินสไลด์แล้วก็หินถล่มอยู่ห่างจากชุมชนเพียงแค่ 300 ถึง 400 เมตรเท่านั้นครับ
ค่ะ
ส่งผลให้ชาวบ้านเริ่มวิตกกังวลแล้วนะครับว่าหินเนี่ยจะถล่มแล้วก็สไลด์เข้าทับบ้านเรือน ได้รับความเสียหาย ซึ่งเจ้าหน้าที่อบต.ไทยสามัคคีก็ได้นำป้ายแจ้งเตือนระวังดินถล่มมาติดไว้อยู่หลายจุดแล้วก็แจ้งให้ชาวบ้านเตรียมความพร้อมสำหรับการอพยพตลอด 24 ชั่วโมงหากว่าเกิดเหตุดินถล่มซ้ำนะฮะ
ค่ะคุณเสงี่ยมโสวิชัยนะคะชาวบ้านบ้านคลองทรายเนี่ยบอกว่าปีนี้อำเภอวังน้ำเขียวเนี่ยเกิดฝนตกหนักนะคะทำให้เกิดดินบนภูเขาเนี่ยถล่มหนักกว่าทุกปีค่ะในขณะนี้นะคะชาวบ้านก็เริ่มหวาดกลัวค่ะว่าจะเกิดดินถล่มโดยที่ไม่ทันตั้งตัวซึ่งจะส่งผลต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินแม้ว่าทางอบต.เองเนี่ยจะสั่งให้อพยพแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปอยู่กันที่ไหนไงเพราะว่าไม่มีบ้านญาติอยู่ในพื้นที่และกังวลว่าหากมีฝนตกลงมาซ้ำอีกเนี่ยอาจจะทำให้เกิดดินถล่มลงมาด้วยนะคะขณะนี้จึงทำได้เพียงเฝ้าสังเกตแล้วก็ติดตามอยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะ
ฮะแล้วนายสมบูรณ์ สิงห์กิ่งนะครับนายกอบต.ไทยสามัคคีก็บอกว่า ตอนนี้นะครับภูเขาในเขตอำเภอวังน้ำเขียว ไม่สามารถรับน้ำได้ครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีฝนตกหนักต่อเนื่อง ซึ่งได้แจ้งเตือนประชาชน2หมู่บ้านแล้วก็คือบ้านคลองไทรแล้วก็บ้านบุไซ ซึ่งก็มีประชาชนกว่า150ครัวเรือนนะครับให้เตรียมพร้อมอพยพ ในช่วง1เดือนนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการประสานค่ะไปยังเจ้าหน้าที่ธรณีวิทยาให้ลงพื้นที่มาสำรวจหน่อยนะคะเพราะว่าโดยเฉพาะภูเขาในรอบๆพื้นที่ค่ะที่เกิดดินสไลด์เพื่อประเมินสถานการณ์ป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นมาซ้ำอีกด้วยนะคะ